สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมขอนำท่านมาให้รู้จักกับพืชผักชนิดหนึ่ง ซึ่งท่านก็คงรู้จักดีอยู่แล้ว เพราะมันเป็นพืชผักสวนครัวที่ประกอบอยู่ในครัวไทย โดยเฉพาะครัวของชาวปากใต้ ถ้าต้องการรสเผ็ดก็ต้องใช้เขานี่แหละครับ ไม่ว่าเครื่องแกง พริกขี้หนูจะต้องเข้าไปเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือน้ำพริก หรือยำทุกชนิดก็ต้องใช้พริกขี้หนูนี้ อันนี้ก็คือพริกขี้หนู แต่ชาวปากใต้จะเรียกว่า ดีปลี ดีปลีคำว่า ดีปลีเขียนอย่างนี้ครับ ดอเด็กสระอี อ่านว่าดี ปอปลาลอลิง สระอี อ่านว่าปลี รวมกันก็จะอ่านว่า ดีปลี ดีปลี แต่ชาวปากใต้ก็จะอ่านว่า ดีปลี ดีปลี ครับคำว่า ดีปลี ก็หมายถึงพริกขี้หนูนี่แหละครับ ดังในประโยคที่ว่า ดีปลียังทางโลกเอียดโลกใหญ่ ดีปลียังทางโลกเอียดโลกใหญ่ หมายความว่าพริกขี้หนูนี้มีทั้งพันเม็ดเล็กและเม็ดใหญ่ หรือในประโยคที่ว่า ดีปลียิงโลกเอียดก็ว่ายิงเพชร ดีปลีก็ว่ายิงโลกเอียดเขาว่ายิงเพชร หมายความว่าพริกขี้หนูเนี่ยเขาบอกว่าถ้ายิ่งเม็ดเล็กก็จะยิ่งเผ็ดคำว่าดีปลี ดีปลี หรือบางถิ่นก็จะออกเป็นลี่ปลี ลี่ปลี หมายถึงพริกขี้หนูครับ ถ้าท่านชอบใจก็กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ก็จะเป็นพระคุณมาก ขอบคุณมากครับ